ค่ะ
สวัสดีค่ะอยู่ที่ในวันที่อยู่ ยาค่ะ ยาเป็นลุงร่างกายค่ะ ข้าวเดียวก็กินได้อะค่ะ เฮ้ยซีเซนดีก็กิน ได้อะค่ะเซนดีก็กินได้
อันนี้ยาอะไรลูก
ยา
ยาของใครนะ
ยาของ
คนอะไรนะ
พี่เซนดีกับไอ้คิดดี
ค่ะ เอามาจากไหนคะ
เอามาจาก
ใครเอามาให้คะ
ลุงเซนต้า
เซนต้า อ่ะ เช็ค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 แล้วมีอะไรอีก มีอะไรอีกนอกจากยาแล้ว
มียา แล้วก็
มันมาจากไหนนะ
มาจาก
จากวัด
วัด
เออแล้วในถุงมีอะไรอีกคะ ในถุง ในถุงเนี้ย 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 มีอะไรอีก อ่า มีอะไรข้างในอีกนะ
ตั้ง ฮึ สั่ง
ใช่ตังเหรอ ไม่ใช่ อันนั้นสติกเกอร์ข้างในอะค่ะ อะไรอะล้วงในกระเป๋า เอ้ยล้วงในถุงสิลูก แทนแทน แทนแทน
เพ
แทน อะไรคะ อันนี้คืออะไร อธิบาย
คือเทียนนะเทียนสำหรับไว้เป่าเทียน
อืม
สำหรับแกะ เทียนกันเลย เอามาแกะ แกะได้ไหมเจ้า
ได้เจ้า
แกะกันเลย
เป่าเทียนเหรอ มันใช่เทียนเหรอ
ใส่เทียน
อืม ใช่หรือเปล่า
แกะได้ไหม
ค่ะ แกะได้ค่ะ อ่ะ
มันเป็นอะไรอ่ะ
เดี๋ยวก่อนแม่อธิบายก่อนเนาะ อ่ะละค่ะ อันนี้นะคะ อันนี้ อันนี้เดี๋ยวขอ ขอแม่โคลสให้ใกล้ๆน้องหนูดี อันนี้จะเป็นยาอมนะคะสำหรับ ไว้อมให้ชุ่มคอค่ะ นะคะ คุณพ่อน้องหนูดีได้มาจาก ไปรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่มานะคะ แล้วก็ข้างหลังก็จะมีเป็นคล้ายๆกับหนังสือสวดมนต์นะคะ หนูดีบอกว่าอันนี้เอาให้ พี่คิดดีกับพี่อะไรนะ
พี่เซนดี
แสนดี พ่อเดียวอมได้ไหม
อมได้
ตาตายายายล่ะคะ
อมได้
อมได้ค่ะ
อมได้
อ่ะแล้วก็ขอขออีกอันนึงค่ะลูก อีกอันนึงที่น้องว่าเทียนนะคะให้แม่ไม่ให้แม่แม่ อันนี้ไม่ใช่เทียนนะคะ อันนี้จะเป็นคล้ายๆกับว่านนำโชคนะคะ ให้พบแต่ความสุขความเจริญ เหมือนกับให้เราบูชาเก็บไว้นะคะ แต่น้องหนูดีบอกว่าอันนี้คือ
เทียน
เทียน เอาไว้ทำไม
เป่า
เป่าวันอะไร
วันเกิด
วันเกิด อ่ะ สวัสดีทุกคนก่อน
สวัสดีค่ะ
อ่ะ ก่อนไปทำไงก่อนลายังไงนะ อย่าลืมอะไร
อย่าลืมกด subscribe ที่ ช่องแฮปปี้หนูดี
ช่อง
ช่องแม่แม่ ช่องป๊าป๊า
ช่อง Happy with หนูดีค่ะ
ช่องหนู ดีค่ะ
อย่าลืมกด subscribe หรือกดติด
ใช่ ตามหนูดีค่ะ
นะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
จุ๊บจุ๊บ
จุ๊บจุ๊บตรงนี้เจอกัน
บาย
บาย